ครับสวัสดีครับผมสงครามครับจากร้าน smarttractor นะครับ วันนี้พามาดูอิเซกินะครับ TM 15 15แรงเครื่อง3สูบนะครับโฟวิน นะครับ15แรงเครื่อง3สูบโฟวิน อันนี้มาพร้อมโรตารี่ครับ อันนี้มาพร้อมโรตารี่เมดยี่นะครับ ยางดีครับยางใหม่ๆยางนอกเลย ยางนอกยางหน้ายางหลังใหม่ ครับยังมีตะเข็บอยู่นะ ครับ สวยๆครับอันนี้ตามสภาพเดิมเลย สีเดิมนะครับสีเดิมไม่ได้ทำสี แต่เครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างนะครับถ่ายน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน นะครับเดี๋ยวลองดูสตาร์ทเครื่องนะครับ ลองดูสตาร์ทเครื่องนะครับแต่ดัง ดังไหม แต่ดังนะครับ ชั่วโมงทำงานแค่600นะครับ665ชั่วโมงนะครับสตาร์ท ครับ สตาร์ท ครับลองดูน้ำนะครับ ครับน้ำนิ่งๆเลยครับเร่งหน่อยเร่งหน่อยนะ น้ำนิ่งๆครับ โอเค น้ำไม่ดันน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับรถเรา น้ำไม่ดันควันไม่ไหล มาดู โอเค เครื่องดีครับเครื่องดีเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีไอครับเครื่องดีไม่มีไอนะครับ เครื่องดีไม่มีไอ โอเคเดี๋ยวดูเราลองดูวิ่งดูนะครับ ลงไปทั้งหมด เราดูวิ่งนะครับเราดูวิ่ง ครับเบรกดีครับเบรกดี เครื่องดีกำลังดีครับ ดูหางขึ้นลง เอาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้น ครับเอาเรื่องดีครับปั่น ครับปั่นวิดีโอ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง สองสามไล่ไปเลย สอง เข้าสาม โอเค ครับสามเกียร์ ครับเดี๋ยวลองปั่นในนี้ดูนะครับเดี๋ยวลองปั่นในนี้ดู สักรอบ ครับ ดินแข็งๆดินยังไม่ได้ไถปั่นดิบนะครับเนี่ยแต่ดินมันนิ่มหน่อยโดนฝนโดนอะไร นะครับ ปั่นได้ปั่นได้โอเคเลยเนี่ยโอเคเลยครับ เข้าสวนนะครับ สวน ไร่นาใช้ได้เลยครับสบายสบาย นะครับปั่นแล้วหยอดข้าวโพดได้เลย